สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกาละจักรครับ วันนี้ผู้ขาสินำเสนอสมุนไพร3ตัวยาครับพี่น้อง นะครับซึ่งมีสรรพคุณในการซอยล้างไต ไตอักเสบ ไตบ่สะอาดหรือว่า ท่านที่มีอาการเหยี่ยวยัด เจ็บแอวจองใส่สันหลังครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรบ้านๆเฮาครับ ก็มีว่านหางช้าง หญ้ามะยาลาบและก็แก่นฝางครับพี่น้องครับต้มกินเป็นประจำ นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อครับ เป็นหญ้ามะยาลาบนะครับ โอ้ฟางบ่ครับนี่
ฝาง
ทากเปียกออกซะก่อน
เปียกออกซะก่อน
ครับ ใส่หลายบ่พ่อลุงใส่หลายบ่
ก็บ่เท่าไหร่ประมาณ 3-4 ชิ้น
อ๋อ เนี่ยนะครับพาเป็นชิ้นไว้
เนี่ย
เป็นสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพรบ้านๆเฮา
บ้านๆเฮา
เอาผสมกันมีฝางมี
มะยาลาบ
มะยาลาบ
แล้วก็ ว่านหางช้าง
นั่นบ่ครับที่เห็นมันหั่นบ่
นั่นแหละว่านหางช้าง
ครับ
เขาเรียกว่าว่านหางช้าง
สามอย่าง ครับสามอย่าง
สามอย่าง ว่านหางช้าง
ว่านหางช้าง จังไปเบิ่งว่านหางช้างเนาะ
เพิ่นเอามาให้กับเพิ่นได้กิน พวกหมู่นี้ล่ะ
ครับ
หาย
อ๋อ
เพิ่นก็เลย หามาให้
เป็นยาล้างไตนะครับเนาะ
แม่น
ยาล้างไตสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต
โรคไต
วิธีการ
ว่าไตบ่สะอาดโลดละไป
ไตบ่สะอาดวิธีการเฮาก็เอาสามอย่างเนี่ยมา
สามอย่างไปต้ม
ไปต้ม ไปเบิ่งว่านหูช้างบ่
ว่านหางช้าง
ว่านหางช้างนะครับว่านหางช้าง
นะ
เอาผู้ลุงเพิ่นสิพาเบิ่งการเอาว่านหางช้าง อ๋อเอาจังซี่โลด
จังซี่โลดเดี๋ยวมันก็แตกไหม แตกง่าย
ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายทนแล้งทนฝนเนาะ ครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยเห็น โอ้ ผมบ่ค่อยเห็นนั่นว่านนี่จักเทื่อแต่เกิดมาเทื่อแรกนี่ล่ะผม <laughs> เออ ถือว่าโชคดีมากๆเลยเด้นี่ <laughs> ครับ
เกิดมาก็บ่เห็นคือกันไปอันที่ว่าไปอันนั้นหน่อไม้น่ะ
ครับ
ไปซื้อไอ้ต้นไผ่นี่ล่ะ
ครับ
ไปพ้อเห็นมันงาม โอ้ยว่านอีหยังใหญ่มันคืองามแต่ว่าซั่นดอก
อิหยัง
ว่านดีเด้แล้วว่าเราก็บ่จักคือกันว่าว่าน <laughs> เลยจักแต่ว่าว่านดีเด้แล้วว่า
ครับ
ว่า จักดียังล่ะผมเห็นมันงามนี่ขอแน่วะขอไปปลูกนี่มันงามดีว่าซั่นดอก
อันนี้3อย่างเนี่ยเนาะผสมกันเลยแล้วก็ใส่ต้มนะครับต้มใส่น้ำเดือด
ต้มใส่น้ำเขานี่
ต้มจักเทื่อ
ก็จนมันจืดพุ่นล่ะจนสีมันจืดพุ่นล่ะ
ครับกินจัก
มันสิออกสีเหลืองๆดอก
กินมื้อละจักเทื่อครับ
มื้อละเทื่อก็ได้
มื้อเทื่อก็ได้เนาะ
กินไปเรื่อย
มันสิมีส่วนผสมนะครับเด้อ
แม่น
มีฝาง
มีฝางมียาลา
ไมยราบแล้วก็ว่าน
ว่านหางช้าง
หางช้างนะครับ3อย่างนี่ครับ สรรพคุณก็คือ
ล้างไต
เป็นการล้างไต
รักษาไตนั่นแหละ
สำหรับที่ไตอักเสบหรือไตบ่
ได้นั่นนะ
ไตบ่สะอาดนั่นล่ะเนาะครับเนาะ
เกี่ยวกับพวกโรคไตนั่นนะ
ครับเกี่ยวโรคไตต่างๆนะครับ นี่คือสมุนไพรเป็นสมุนไพรไทยนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับ เกี่ยวกับโรค ขับเดินปัสสาวะเนาะก็ได้นะครับเนาะ
แม่นแม่น
ได้เบิดนั่นล่ะ <laughs> โอ้ มาพ่อยาดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาพ่อยาดีนะครับผู้ลุงเพิ่นให้วิชามานะครับ เป็นยาสมุนไพรบ้านๆเฮานะครับ ผมก็บ่ค่อยเห็นนะฮะพี่น้องก็สามารถจะเอาไปใช้ได้นะครับ รักษา บ่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพร่างกายนะครับเป็นสมุนไพรบ้านๆเฮา
วันตีเฮ็ดน่ะอีหนึ่งเขานัดไปพานอยู่บ้านหนองไผ่
ครับ
อันหลานอันซุ้มอันหมวดพ่อใหญ่เข็มเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยหมวดพ่อเฒ่ารอสเสมแม่เฒ่าหูลำเนี่ย เขาให้ไปพามันว่าอยากพามาหาข่อย กินสองมัดพนะมันว่าปานสีเห็ด อันมดลูกโตมดลูกไข่เนี่ย
ว่านเป็นว่านบ่แม่
บ่ บ่เป็นหวานนี่มันแกนใหม่ดิ
บ่เป็นแกนใหม่
เออ ข่อยปลูกไว้หมดเราได้ยังเห็นได้หมดแล้วมันน่ะ
โอ้สุดยอดเนาะ
มีแต่สมุนไพรเลยอยู่เนี่ย
สมุนไพรสุดยอดแล้วครับ
เขาอยากมาเฮ็ดเดี๋ยวข่อยบ่ให้
มันตายหลายคนแล้วอยู่เนี่ย
สุดยอดสุดยอด
นี่ เป็นหมื่นสองหมื่นมันได้
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ยากกว่านี้เจ็บ